สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Real Me Podcast นั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้กลับมาทำ podcast อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆรายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่ อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักผมมากขึ้น อยากจะให้ทุกคนได้ รู้จักหลายๆด้านของตัวผมเองมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหอมนะครับ หรือว่าเรื่องของ อะไรก็ตามที่มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็อาจจะมาเอาลงในพอดแคสต์ในรายการนี้นะครับ ชื่อว่า The Real Me Podcast ซึ่ง ก็อย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยจะได้รู้จักผมมากขึ้นให้ลึกกว่าเดิม แล้วก็ไม่รู้ว่า อี พี นี้จะมีสาระอะไรหรือเปล่า แต่ว่า ก็อยากจะเป็นการ เกริ่นก่อน แล้วก็ใน อี พี ต่อๆไปเนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เออ ได้ส่งคำถามเข้ามา หรือว่ามีอะไรน่าสงสัย หรือมีอะไรที่เกี่ยวกับสงสัยกับตัวของผมเองเนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบ เออ ลองส่งคำถาม ลองส่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบประเด็นที่อยากจะให้ผมมาพูดถึง แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ได้ทำพอดแคสต์ไว้ที่ผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของป๊อปจังพอดแคสต์ที่มีฟูกับนายนะครับ ที่เขา มาออกคลิปน้ำหอมในช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำป๊อปจังพอดแคสต์แล้ว เพราะว่านายก็เข้ากรมอยู่นะครับ เป็นทหารเนาะ แล้วก็ ฟูเนี่ย เอ่อ อยู่ที่เชียงรายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าอยากจะกลับมาทำพอดแคสต์อีกครั้งนึง เพราะเหมือนแบบว่า ผมอะเคยทำพอดแคสต์มาแล้วใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าพอดแคสต์เป็นอะไรที่ใกล้ตัวผมมากๆนะครับ ผมฟังทุกวันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าพอดแคสต์มันมีอะไรมากกว่า แบบ ผมรู้สึกว่าพอดแคสต์มันทำให้เราได้พูดอะไรที่มันมากกว่า มากกว่าเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจที่เราสามารถพูดได้ออกมาได้มากกว่าตัวคลิปวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากจะกลับมาทำพอดแคสต์อีกครั้งนึง แล้วก็เคยทำตัว Productive Podcast ไป ซึ่งอันนั้นทำกับมอส ซึ่งก็เคยลงอยู่ใน อยู่ในช่องของผมเอง แต่ผมรู้สึกว่าอันนั้น อันนั้นก็เป็นอีกด้านนึง แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ดี ยังไม่ได้เด่นเท่าตัวป๊อปจังเลยครับ ป๊อปจังก็คนไม่ได้คนฟังไม่ได้เยอะ แต่รู้สึกว่ามันเหมือนมันก็ทำควบคู่กันไปครับ ใน ในช่วงเมื่อก่อนอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าที่เราแบบห่างหายจากการเป็น podcaster ไปก็เพราะว่า เออ ด้วยปัญหาส่วนตัวของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็การที่ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นมันรู้สึกไม่ใช่ตัวของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัก อยากจะ หยุดทำพอดแคสต์ไปก่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์บ้านเมืองของเราด้วย ด้วยอะไรหลายๆหลายๆอย่างรอบรอบตัวของเราเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่น้ำหอม ที่ไม่ใช่คอนเทนต์น้ำหอมเลย อยากจะเป็น อยากจะทำเป็นพอดแคสต์ แต่ว่าเป็นประเด็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางสังคม ศาสนา ความรัก ความกีฬา นู่นนี่นั่น สัพเพเหระ ได้หมดเลย ก็จะมาอยู่ในรายการรายการนี้นะครับ The Real Me Podcast รายการนี้แล้วก็ คิดว่าน่าจะมีเกสหรือว่าน่าจะมีแขกรับเชิญ ไม่ว่าจะเป็นฟูเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นนายเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นมอสเองก็ตาม จะเอาเพื่อนๆผมเนี่ยแหละมาเป็นเกสแล้วก็มาชวนมาคุยกัน แล้วก็ทำให้รู้จัก ตัวผมมากขึ้นในแต่ละด้านที่ไม่ใช่แค่ด้านของน้ำหอมอย่างเดียว เพราะผมรู้สึกว่าผมก็อยากจะเปิดเผยตัวตนของตัวเองที่ไม่ใช่เกี่ยวกับด้านน้ำหอม เป็นด้านเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวที่แบบเอออยากจะให้ทุกคนได้รู้จักตัวตนของผมอีกแบบหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่ ใครหลายคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้รู้จักผมจริงๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าผมมีด้านนี้อยู่หรือแบบว่า อาจจะไม่ได้รู้ว่าผมเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยถ้าดูจากแค่คลิปน้ำหอมอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อี พี ศูนย์เนาะซึ่งผมก็เอออยากจะมาแนะนำตัวเองแล้วก็อยากจะมาเกริ่นรายการว่ารายการนี้มันคือรายการอะไรแล้วก็จะปล่อยวันไหนนะครับโอเคคำถามแรกก่อนก็คือว่าผมเป็นใครมาจากไหนเนาะถ้าใครที่ได้ดูคลิป YouTube น้ำหอมของผมมาสักพักแล้วเนี่ยหรือว่าได้ดูคลิป คิว แอนด์ เอ ที่ผ่านมานะครับในเดือนของ เอ่อในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมซึ่งคิดว่า เอ่อ อี พี ศูนย์เนี่ย The Real Me Podcast อี พี อี พี ศูนย์เนี่ยก็จะ ยังปล่อยในเดือนคิดว่าน่าจะปล่อยสิงหาอยู่นะครับอืมก็คือถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็น่าจะรู้นะว่าว่าปล่อยวันไหนเนาะเออก็ก็อาจจะได้รู้จักตัวตนของผมประมาณนึงผ่านคลิปของ คิว แอนด์ เอ คลิปวิดีโอนั้นนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วผมก็เป็นคนจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับเป็นคนจังหวัดชลบุรีแล้วก็เรียนอยู่ในจังหวัดชลบุรีตลอดจนถึงช่วงมหาลัยนะครับมหาลัยก็เรียนที่ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับอยู่ คณะดนตรีและการแสดงนะครับเอกขับร้องครับเอก Voice Classic นะครับก็ตอนนี้เรียนอยู่ปีที่สี่แล้วนะครับก็ใกล้จะจบแล้วแหละแต่ก็รู้สึกว่าก็ยังอยากจะทำ YouTube ต่อไปไม่ว่าจะเป็น Podcast อันนี้เองก็ตามหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์น้ำหอมเองก็ตามเพราะว่าผมก็ได้ list น้ำหอมได้ list คอนเทนต์น้ำหอมที่อยากจะทำหรือว่าแบบที่ต้องทำอะไรเงี้ยก็ไว้เยอะมากๆพอสมควรแล้วครับแล้วก็เออจะทยอยทยอยผลิตคอนเทนต์จะทยอยทยอยถ่ายคอนเทนต์น้ำหอมอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะทำควบคู่กับพอดแคสต์อันนี้ด้วยซึ่งผมไม่รับปากเลยนะว่าพอดแคสต์อันนี้เนี่ยจะปล่อยทุกวันไหนหรือว่าจะปล่อยบ่อยแค่ไหนแต่รู้สึกว่าอยากจะปล่อยวันจันทร์ เป็นช่วงสักกลางคืนอะไรเงี้ยครับประมาณแบบเออจะเป็นหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยครับไม่น่าเกินสองทุ่มที่อยากจะปล่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวน่าจะทุกคนน่าจะเห็นกันในโพสต์ของ community ใน YouTube นะครับผมก็จะโพสต์เป็นรูปแล้วก็มีคำอธิบายไว้ให้ทุกคนได้อ่านคร่าวๆก่อนละกันว่ารายการนี้มันประมาณไหนแล้วก็คุณจะได้อะไรจากรายการรายการนี้นะครับแล้วก็ ที่ผมอยากจะทำเป็นคลิปด้วยเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่า เมื่อผมพูดกับไมค์อย่างเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมพูดเมื่อก่อนอะถ้าผมพูดกับไมค์อย่างเดียวผมรู้สึกว่าผมพูดได้ดีกว่าแล้วก็ เอ่อพูดได้คล่องกว่าแต่เมื่อเราถ่ายคลิปวิดีโอเยอะๆแล้วเนี่ยเราถ่าย คอนเทนต์น้ำหอมเราถ่ายอะไรที่มันเราต้องอยู่กับกล้องเยอะๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมถนัดกับกล้องผมถนัดกับการ ใช้กล้องให้เป็นประโยชน์มากกว่าใช้ไม่ได้ใช้กล้องแล้วก็แบบถ่ายเป็นอัดเสียงเป็นพอดแคสต์อย่างเดียวนะครับผมรู้สึกว่าผมถนัดแบบ เออมีทั้งไมค์แล้วก็มีทั้งกล้องอะไรเงี้ยผมว่ามันช่วงนี้ผมจะถนัดแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อไม่ได้รับปากว่า อี พี ต่อๆไปเนี่ยจะปล่อยวันไหนแต่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงวันจันทร์ครับแล้วก็โอเคเรื่องของผมยังไม่จบนะครับแล้วก็ เอ่อตอนนี้ปีสี่แล้วเนาะแล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าสถานะมันค่อนข้างจะ ซับซ้อนนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่า อะไรแบบนี้นี่แหละเพราะสถานการณ์ความรักของผมในตอนนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะออกมาทำอะไรสักอย่างนึงก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอออยากจะทำมาเป็นพอดแคสต์แล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า ไม่ได้มีแค่เรื่องของตัวเองอย่างเดียวอยากจะมีเรื่องประเด็นอื่นๆที่ ทุกคนส่งคำถามเข้ามาได้ส่งประเด็นเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าถ้าไหนสนใจก็อยากจะหยิบมาพูดคุยไม่ว่าจะเป็นแค่ผมคนเดียวหรือว่ามีเกสคนอื่นเข้ามาเนี่ยก็รอติดตามกันได้แล้วกันเนาะแล้วก็มันทำให้ผมรู้สึกว่าสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแย่แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อก็เป็นการดีเหมือนกันที่แบบเออเราได้ระบายอะไรออกมาผ่าน ผ่านทางพอดแคสต์แล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าหรือแบบไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยก็ได้เราได้ทำอะไรออกมาเราได้พุชสิ่งที่แบบเราอยากจะพูดเราอยากจะแบบต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นออกมาจริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเลยอยากทำมาเป็นพอดแคสต์แล้วก็รู้สึกว่า มันมีประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่ผมอยากจะพูดถึงแต่ก็ต้องอาศัยทุกๆคนด้วยต้องอาศัยคนที่เอออยากจะแบบเข้ามาฟังพอดแคสต์อันนี้ด้วยว่าอยากมีประเด็นอะไรที่อยากจะรับฟังหรือว่าอยากจะพูดถึงอยากจะให้ผมมาพูดถึงอะไรเงี้ยก็ส่งเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์คลิปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะส่งมาทาง inbox ทาง Facebook ของผมเองก็ได้หรือว่า Instagram ของผมเองก็ได้อะไรเงี้ยครับก็ส่งเข้ามาแล้วกันเนาะแล้วก็ คลิปวิดีโอนี้ตอนตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็น่าจะแนะนำตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ผมอาจจะลืมอะไรไปบ้างนะว่าพูดเมื่อกี้พูดอะไรไปนะครับแต่ก็ ทุกครั้งที่ผมทำเนี่ยผมบอกไว้ผมบอกความลับของผมไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าทุกครั้งทุกคอนเทนต์น้ำหอมของผมอะผมไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีสคริปต์ว่าต้องพูดอันนู้นก่อนอันนี้หลังหรือว่าต้องพูดประเด็นนี้ประเด็นนี้ประเด็นนี้บ้างเนี่ยผมไม่มีสคริปต์เลยนะครับแล้วก็ เอ่อ เกือบทุกคลิปอะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุกคลิปที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ก็จะปล่อยให้ตัวเองไหลโฟลว์ไปตามความรู้สึกของตัวเองตามอารมณ์ของตัวเองมากกว่า ไม่ค่อยมีสคริปต์เท่าไหร่ แล้วก็ เวลาที่เราจะต้องแบบ หรือแบบมี เอ่อ สปอนเซอร์เข้ามาครับ หรือว่ามี อย่าง เอ่อ อย่างร้านของ Present อย่างเงี้ย ที่เป็นร้านของหลอดแบ่งน้ำหอมอย่างเงี้ย ผมก็ ไม่ได้มี ไม่ได้มีสคริปต์อะไร หรือว่า คลิปของ ไนน์ทีนเอทตี้ทู Perfume ตัว Rewind อย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมาก ก็สิ่งที่ผมรับรู้มาแล้วก็มาสรุปแล้วก็ใส่อยู่ในหัวผมแล้วก็พูดออกมาอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างที่ผมพูดออกไปก็อาจจะมีลืมบ้าง หรือแบบว่าอาจจะมีพูดตกๆหล่นๆบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ก็รู้สึกว่า อี พี นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็ไม่ได้มีอะไรอยากจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตาม อี พี ต่อๆไปนะครับ เพื่อเป็นการให้รู้จัก อีกด้านหนึ่งหลายๆด้านของผมมากขึ้น ไม่ใช่แค่ด้านของน้ำหอมอย่างเดียวนะครับ ก็อยากจะอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยผมใช้ไมค์ที่ผมอัดเพลงอยู่ประจำนะครับ กับ อัดตรงกับ iPad กับแอป กับแอปของ GarageBand ไม่แน่ใจว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะโอเคไหมนะครับ หรือว่าเสียงมันจะตรงกับวิดีโอไหม แต่ก็จะพยายามตัดให้มันตรงกับวิดีโอมากที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเสียงเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าเสียงมันดี มันเสียงมันพีคไป เสียงมันเบาไป เสียงมันอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็หวังว่า ไม่ไม่คาดหวังแล้วกัน แต่รู้สึกว่า เออ ก็ ถ้าทุก ถ้า ใครอยากรู้จักผมมากขึ้นก็แนะนำก็เชิญชวนให้มาฟังพอดแคสต์อันนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ The Real Me Podcast นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ